สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ViVi Channel นะคะ วันนี้ Vivi ก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง The Heavenly Idol ในตอนที่ ห้า ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปรับฟังกันนะคะ Vivi ก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Vivi ทำสปอยตอนต่อไปออกมาเรื่อยๆนะคะเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามค่ะ เวลาที่มีตอนใหม่อัปเดตจะได้ไม่พลาดกันนะคะเราก็วันนี้เป็นวันที่ สาม เดือน สาม แน่นอนว่าเป็น double digit จะต้องมีโปรโมชั่นดีๆจาก Shopee มาฝากเพื่อนๆแน่นอน ยังไงเพื่อนๆก็สามารถดูได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะว่า Vivi มีไอเทมเด็ดหรือว่าสินค้าลดราคาพิเศษตัวไหนมาบอกเพื่อนๆค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับฟังการสปอยกันเลยค่ะ The Heavenly Idol ตอนที่ ห้า จองชินในคราบปีศาจวิ่งเข้ามาจะทำร้ายนางเอก เธอกรี๊ดและเอามือป้องไว้ แต่ว่าเอ๊ะ ไม่มีนี่ นั่นก็เป็นเพราะว่าพระเอกได้ใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ต่อสู้ป้องกันเอาไว้ หลังจากนั้นพระเอกก็มาเลยจ้ะฉายแสงพลังเทพรักษาจองชิน เข่าที่งอกออกมายุบลง แต่เขี้ยวยังอยู่ พลังจะหมดแล้ว เขาจึงถามนางเอกว่ามีช็อกโกแลตอีกไหม แต่มันหมดแล้ว รักษาได้ไม่นาน พลังเทพก็หมด นางเอกรีบดึงพระเอกให้วิ่งหลบไปอีกด้านหนึ่ง เธอทรุดตัวลงอย่างตกใจ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ นายเป็นใคร เป็นตัวอะไร เราทำอะไรยอนอูน่ะ พระเอกแค่นิ่งๆ ข้าก็แรมบารี่ไง นางเอกถึงได้เข้าใจในตอนนั้น ว่าทุกอย่างที่พระเอกพูดคือเรื่องจริง ไม่ได้กุเรื่อง หรือว่าป่วยใดๆทั้งสิ้น เมื่อพระเอกและนางเอกกลับมาถึงห้องอัดรายการ ก็เจอเศษไฟที่ตกอยู่ เดาได้ไม่ยากว่ามันตกมาจากด้านบนที่จองชินไปตัดเอาไว้นั่นล่ะค่ะ พระเอกบอกนางเอกว่าจองชินคงจะตั้งใจฆ่าเขา แคสซี่ก็ตามหาสองคนนี้อยู่และบอกว่าวันนี้เขายกเลิกกองถ่ายแล้ว เพราะว่าจองชินหายหัวไปไหนก็ไม่รู้ นางเอกขอเวลานอก รีบดึงพระเอกมาคุยกันในห้องแต่งตัว ว่าทำไมจองชินถึงได้พยายามจะฆ่านาย พระเอกบอกไปว่าเขาคงจะต้องมนต์ดำของพญามารเข้า แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นสมุนพญามารไปแล้ว แต่พระเอกก็เข้าใจว่านางเอกเชื่อเขามาตลอด ส่วนนางเอกก็เพิ่งจะเข้าใจจริงๆวันนี้ไงล่ะ โห โลกอีกมิติมันมีจริงเหรอเนี่ย ฉันอยู่ในหนังเรื่องไหน เราชื่อนายคือเลียนแบบบลูเบอร์รี่งี้หรอ พระเอกงงอีกแล้ว อาหารใหม่เหรอ แล้วเธอก็โวยวายใส่พระเอกว่านายทำอะไรกับยอนอู พระเอกก็คือแหมทำอย่างกับข้าอยากเป็นไอดอลตายแหละ นางเอกหัวจะปวด แล้วทำไมการที่จะให้ยอนอูกลับมา ถึงต้องได้รางวัลนั้น แค่เพลงติดชาร์ตก็พอแล้วไหม พระเอกยักไหล่ ไม่รู้จ้า ข้าไม่ได้เป็นคนคิด ไปถามยอนอูของเจ้าสิ เมื่อสถานการณ์มันมาแบบนี้ให้ทำยังไงได้ แม้จะยากแค่ไหนแต่นางเอกก็ต้องพยายามปั้นวง Wild Animal ให้ได้ เริ่มจากการแสดงรอบสามก่อนเลย แล้วเน้นย้ำพระเอกว่าห้ามบอกใครเรื่องที่นายเป็นแรมบารี่เด็ดขาด แต่พระเอกแบบว่าข้าก็ประกาศไปทั่วแล้วนะ ไม่มีใครฟังนายหรอก เอาเป็นว่าอย่าให้ใครรู้ตัวจริงของนาย ไม่งั้นชีวิตไอดอลเจ๊งแน่ๆ อย่าบอกให้ใครรู้ว่านายคือบลูเบอรี่ โอเคนะ คิดชื่อใหม่ให้เสร็จสรรพ นางเอกพาแคสซี่และพระเอกกลับมาที่บริษัทเพราะว่าประธานอิมเรียก็ข่าวร้ายข่าวด่วนนะสิ จองชินเข้าโรงพยาบาล แถมยังมีคนเห็นว่าจองชินกับแคสซี่ทะเลาะกัน แล้วยอนอูเข้าไปห้าม นี่นักข่าวโทรมาจนสายไหม้แล้ว แต่ฉันไม่อยากรับรู้ นางเอกงงว่ารู้ได้ยังไงกัน ก็เป็นเพราะแต่นี่ค่ะ ผู้ตรวจการซาคัมแจที่จะมาเป็น manager อีกคนลาฟาดฟันกับพระเอกทางสายตา แต่ว่าพระเอกแพ้ ประธานก็โวยวายใหญ่นายเอกเลยอธิบายว่าที่ยกกองเพราะว่าไฟเสียต่างหากค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแคซี่เลย อ้าวชีประธานเออแล้วนักข่าวโทรมาทำไมล่ะเนี่ย พนักงานอีกคนรีบวิ่งเข้ามาบอกให้ดูทีวี ในข่าวก็คืออุบัติเหตุที่มีอุปกรณ์ไฟในห้องอัดตกลงมาลาพระเอกช่วยพนักงานหญิงที่บาดเจ็บ เรื่องนี้ต่างหากล่ะคะที่ดังสะบัดเราคือยังไงดีไหนรีบออกมาข้างนอกพวกพนักงานก็รับสายกันให้วุ่นแถมมีคนนึงพูดว่ากอยอนอูเขาเป็น healer นี่นา นางเอกกรี๊ด healer อะไรกัน พนักงานจึงเอาให้นางเอกดูคอมเมนต์ในอินเทอร์เน็ตที่มีคนมาดูการแสดงของพระเอกแล้วโรคจมูกอักเสบเรื้อรัง ยี่สิบ ปีหาย เป็นสิวหาย สายตาสั้นก็กลับมาเป็นปกติแบบไม่ได้ทำเลสิแล้วพี่อดีตหัวร้ายคนนี้มาเป็นคลิปเลย ตอนผมไปดูยอนอูแสดงจู่ๆผมก็ขึ้นใหม่กลางกระหม่อม มีคลิปที่พระเอกเคยรักษาเด็กเข้าเฝือกที่โรงพยาบาลด้วยแค่นี้ยังไม่พอ ไอ จี ของน้องแฟนคลับคนนั้นที่เคยแวะมาหาพระเอกก่อนอัดรายการ เธอเคยเป็นไตวาย แต่จู่ๆก็หายดี พระเอกมองแบบปลื้มปริ่มปลื้มเช่นกัน ในเมื่อยอนอูติดอันดับการค้นหาอีกแล้วนายก็ด่าพระเอกแบบไม่มีเสียงไปทำอะไรน่ะ แต่ชีประธานอิมคือคิดไปไกลแล้ว เราโปรโมทจริงจังไปเลยดีกว่า จัด fan meeting ที่โรงพยาบาลอะไรแบบนี้ แล้วให้ยอนอูไปแสดง ถ่ายทอดสดกันไปเลย นางเอกพาพระเอกมาที่บ้านของเธอ และนั่งลงที่พื้นอย่างเลื่อนลอย ตายแล้วต้องตายแน่ๆ ให้นายไปโรงพยาบาลในฐานะ healer เนี่ยนะ ความได้แตกพอดี พระเอกบ่นว่าเจ้านี่มันมองโลกในแง่ร้ายจัง ทั้งหมดเป็นเพราะคุณงามความดีของข้าแท้ๆ แต่นางเอกคิดว่าไม่ได้เด็ดขาดที่คนเขาชอบกันเพราะว่ามโนไง แต่ถ้ารู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงน่ะ ใครจะไปรับได้ และนางเอกก็คิดไอเดียออก เธอให้พระเอกดูคลิปของยอนอูตัวจริง ที่แอคโยแบลกรุ๊ปยูนิคอนหนึ่งพระเอกโวยวายเสียงดังลั่นแหกปากตะโกนว่าไม่เอาเด็ดขาด ให้ข้าเต้นยังดีกว่า ขนลุกนี่ข้าอายุร้อยยี่สิบปีแล้วนะ ต้องทำอะไรติ๊งต้องแบบนั้นจริงหรือ นางเอกเปิดคลิปที่ง่ายกว่านี้ให้ดู อ่ะนี่ค่ะคุณปู่ แต่พระเอกก็ยังงอแง ท่านี้มันคืออะไรอ่ะข้าจะขบหัวเจ้างี้เหรอ พอลองทำดูก็บ่นว่าโอ๊ยปวดฟันจนนางเอกเริ่มมีน้ำโหและไอ้บลูเบอร์รี่นี่มันนายเข้าใจไหมว่าพรุ่งนี้นายห้ามเป็นแรมบารี่ต้องเป็นอูยอนอูเต้าอั้นพระเอกก็เลยต้องหัดทำท่าแอ๊บแบ๊วเมื่อกลับมาถึงหอพักพระเอกก็พยายามจะหาข้อมูลของแมงอูชินต่อไปค่ะเห็นว่าจะมีถ่ายละครเขาก็เลยอยากจะไปแสดงละครเรื่องนี้ด้วยเผื่อจะได้เข้าร่วมหงอูดาดาแต่แล้วจ้ะโทรศัพท์ก็ลอยไปที่ซาคัมแจเขาเตือนพระเอกว่าอย่าไปยุ่งกับชีวิตมนุษย์มีคนจับตาดูนายอยู่นะไม่ว่านายจะเป็นยอนอูหรือเป็นใครก็ตามเถอะพระเอกบทข้าก็จับตาดูเจ้าเหมือนกันแหละเอาแต่ปล่อยรังสีหน้าหดหู่อยู่ตลอดเวลาว่าแต่จองชินอยู่โรงพยาบาลไหนอะรู้ปะมีคนมาเยี่ยมจองชินที่ป่วยแต่ไม่ใช่พระเอกจ้ะเขาคือพญามารตั้งหากจองชินตกใจตื่นถอยหนีสุดตัวคุณทำให้ผมเป็นปีศาจผมเกือบจะฆ่าคนไปด้วยเคยคิดก็จริงแต่ไม่ได้จะทำเลยพญามารบอกว่าเปล่าฉันไม่ได้ทำก็แค่ดึงสิ่งที่อยู่ลึกๆในตัวนายออกมา นายนั่นแหละทำให้ตัวเองกลายเป็นปีศาจจองชินเถียงว่าผมเป็นมนุษย์ไม่ใช่ปีศาจเหมือนกับคุณแต่ไอพญามารก็ใช้มนต์ดำของตัวเองครอบงำจิตใจของจองชินต่อจนเขาได้ยินเสียงในหัวของตัวเองที่อยากจะบดขยี้ทุกคนที่ขวางทางเขานั่นแหละพญามารถึงได้เลือกจองชินเพราะว่าเขาทรงพลังมากๆพระเอกกำลังมาที่โรงพยาบาลแต่แล้วก็มีคนเอามีดมาจ่อคอหอยของเขาพระเอกรู้ทันทีว่านี่จะต้องเป็นพญามารแน่นอนมันยืนอยู่ด้านหลังไม่ยอมให้พระเอกหันมาฉันไม่ฆ่านายหรอกแต่คนรอบตัวนายจะตายถ้านายหันมาพระเอกก็เลยต้องยอมฟังมันขู่พญามารบอกว่าโลกเนี้ยมีคนบาปอยู่เยอะแยะเลยนะ member ในวงนายก็เหมือนกันนี่ก็คงมาช่วยจองชินละสิแต่ว่านะข้าน่ะทุ่มสุดตัวเพื่อทำให้เจ้าตายเผื่อตอนจบมันจะเป็นแบบเจ้าไปฆ่าตัวตายอะไรแบบเนี้ยและห้ามพระเอกหันมาเด็ดขาดจนกว่ามันจะเดินออกไปไม่งั้นทุกคนในโรงพยาบาลนี้ได้ตายหมดแน่วันต่อมาระหว่างที่ทุกคนกำลังกินข้าวด้วยกันอยู่นั้นจองซอก็ถามว่าวันนี้ใครจะไปร้านเสริมสวยเพื่อไลฟ์สดบ้างตอนแรกแคซี่ก็อยากไปด้วยแต่แทอินขัดขึ้นมาว่าห้องแชทแตกแน่เพราะว่าเรื่องข่าวเดทนายซึ่งมันก็จริงแหละแคซี่ได้แต่รับสภาพจองซอพูดว่าเป้าหมายเราคือคนดูไลฟ์ล้านคนแทอินแค่หัวเราะล้านคนกับผีนะสิต่อให้พูดเรื่องข่าวเฉาของมันก็ไม่มีคนมาดูหรอกนั่นเลยทำให้แคซี่โมโหเกือบจะวางมวยกันแล้วแต่ member ก็มาห้ามไว้แทอินคือร้ายมากไม่อยากเปลืองน้ำลายเถียงด้วยแล้วว่าพระเอกแอบมากระซิบถามแฮกซอนว่าสองคนนี้ทะเลาะกันบ่อยหรอน้องเล็กถึงกับอิจฉาที่พระเอกความจำเสื่อมเลยล่ะแค่นี้เรียกว่าเบเบจ้ะปกติยิ่งกว่านี้อีกวันนี้จะมาถ่ายรายการกันที่บ้านประธานอิมแต่แอบว่าเป็นหอพักของวง Wild Animal พระเอกบ่นกับนางเอกว่านี่ประธานอยู่ที่วิลิสมาราเช่นนี้แต่ทำไมพวกเราถึงต้องเบียดเสียดกันในเพิงหมาแงนมันยุติธรรมแล้วหรอก็มาถ่ายกันทุกคนยกเว้นคาซี่ที่ดูไลฟ์คนเดียวเหงาๆแหมพระเอกก็พยายามจะเนียนๆตามน้ำตอนจองซอบอกว่าไลฟ์สดจากหอเขินอยู่บ้างไหมจ๊ะและทุกคนก็ต้องแนะนำตัวเวอร์ชั่นสัตว์กันซึ่งขอนยอนอูเนี่ยเขาเป็นยูนิคอร์นพี่เทพแบบว่าโอ๊ยต้องทำจริงๆใช่ไหมเลยจะพูดถึงยูนิคอร์นที่โลกเทพแต่จองซอปิดปากเอาไว้ก่อนทุกคนจะมาเล่นเกมกันเกี่ยวกับสุขภาพถ้าบาดเจ็บก็จะให้ยอนอูรักษามีเครื่องนวดหัวด้วยจ้ะพี่เทพชอบมากชอบอันนี้เราก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆเลยว่าจะให้ยอนอูอธิบายเรื่องพลังแห่งการรักษาเป็น healer จริงหรือเปล่านางเอกเขียนบอกว่าอย่าไปสนใจคอมเมนต์แต่พี่เทพพูดไปแล้วจ้ะความเชื่อและศรัทธาในพระเจ้าคือที่มาของพลังผมแต่ทุกคนก็มีพลังนี้นะคะถ้าเราเชื่อสวดภาวนา มอบความรักความเมตตาให้คนป่วยทุกคนก็เป็นผู้เยียวยาได้และผมจะทำหน้าที่ healer ต่อไปแม้ว่าจะเป็นไอดอลด้วยก็ตามโอ้โหได้ซินหล่อซินเท่ซินใหญ่ไปอีกหนึ่งแล้วก็ได้เวลาอาหารนกของพระเอกแล้วแต่นางเอกก็มายืนจ้องเขาเขม็งเรื่องที่พูดไปอ่ะก็ทำดีอยู่แฟนๆตัดต่อภาพบาทหลวงให้แล้วจ้ะพระเอกก็ปลื้มสิแต่นางเอกคิดว่า เขาต้องน่ารักและทะเล้นเหมือนยอนอูตัวจริง ถึงจะตกแฟนคลับได้ พระเอกก็เลยบอกว่าฉันอยากจะไปเล่นละครกับแมงอูชิน แต่นางเอกก็เถียงว่านายปฏิเสธเขาไปเองนะ พระเอกก็เลยต้องอธิบายต่อว่าแมงอูชินอยู่ในกลุ่มศาสนาลับที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเทพเรดลิน ถ้าข้าได้เจอก็อาจจะหาทางกลับโลกของข้าได้ แต่นางเอกคิดว่าเรื่องนั้นก็ไม่ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์สักหน่อย แล้วเล่นละครมันก็อันตรายนะพญามารอาจจะมาฆ่านายก็ได้ ฉันอาจจะปกป้องนายไม่ได้ตลอด ตอนนี้ตั้งใจเป็นไอดอลไปก่อนแล้วกัน mini heart จ้ะแต่ละพี่ซาคำจาก็โผล่มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง เล่นละครก็ดีนะ เดี๋ยวผมช่วยคุณเอง เก๊กท่าสดิบดี แต่ผมใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็น โอ้ยเนาะ โลกอื่นเขา low tech กันหมดเลยเหรอคะ ทั้งปรโลกและโลกเทพ หาชอนมาช่วยพอดี ช่วยทำเรซูเม่คอมการ์ดนักแสดง พระเอกเอารูปตัดต่อที่เป็นมีมบาทหลวงใส่ไปเลยจ้ะเพราะละครเรื่องนี้เกี่ยวกับบาทหลวง ซาคำจาก็เลยเชียร์รูปนี้ด้วย แต่มีคน cast อยากจะเล่นเยอะมาก ซาคำจาบอกว่าเรื่องนั้นเดี๋ยวจัดการเอง แต่พระเอกก็คือยังไม่เชื่อใจเขาเท่าไหร่ผู้กำกับละครเรื่องนั้นโทรหาประธานอิม บอกว่ายอนอูส่งประวัติมาให้ แล้วขอให้ยอนอูช่วยส่งคลิป casting audition มาหน่อย ชีประธานอิมปลื้มมาก ดีใจเหลือเกินที่โลกอยากเป็นนักแสดงของยอนอูกำเริบลูกน้องของพญามารแวะมาบอกว่าพระเอกอาจจะแสดงในละครเรื่อง Dear Deity แต่พญามารก็ no สน ลูกน้องเลยโกรธ คุณควรจะหยุดเขาสิทำหน้าที่ในฐานะพญามารหน่อย ไม่งั้น พวกเราจะไม่ช่วยแล้ว แต่พญามารคือ ฮะ นายกำลังช่วยฉันอยู่เหรอ และตอนนั้นจองชินก็มาพอดี จองชินบอกพญามารว่าอยากเป็นที่หนึ่งในรายการ Sing Survival แล้วก็อยากจะออกอัลบั้มเดี่ยว แต่นั้นมันเบเบไปสำหรับพญามาร มันดีดนิ้วคลิกเดียว ทุกคนก็มีดวงตาสีแดง และเป็นสาวกพญามารกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นประธานบริษัทหนังสือพิมพ์ที่พญามารส่งผู้หญิงไปให้ ประธานมาก็ crazy ผู้ชายมาก ตำรวจที่เป็นเจ้าของที่นี่ก็ทำแต่เรื่องผิดกฎหมาย ซึ่งก็เป็นพวกของพญามารอีกเหมือนกัน มันถามจองชินอีกครั้ง ตอบให้มันเด็ดหน่อยละ เฮ้อ แบบนี้ไอดอลตกอับอย่างพระเอกจะไปสู้อะไรมันได้คะเนี่ย พระเอกต้องมา casting audition บทละคร ที่ตัวละครเป็นไซโคพาธที่เทพจะเป็นบ้า และแสดงแบบยิ่งใหญ่อลัง แบบละครเพลงเลยจ้ะ ถ้าต้องใหญ่สีมองไกลๆจะได้เห็น เสียงก็ต้องดังไม่งั้นจะได้ยินได้ยังไง ผู้ฝึกจะบ้าตาย ก็เลยให้พระเอกอ่านบทธรรมดา แต่พระเอกก็อินกับบทจนร้องไห้เลยจ้ะ หลังจากนั้นนางเอกก็งอนพระเอกที่ส่งประวัติไปหาผู้กำกับโดยไม่บอกเธอ เพราะเวลาพระเอกหายตัวไปมันทำให้เธอเป็นกังวลมาก ถ้ามีคนรู้เรื่องตัวตนของคุณ คุณอาจจะถูกจับเข้าห้องแลบเอาตัวไปทดลองก็ได้นะ ฉันอยู่ข้างนาย เพราะงั้นมีอะไรก็ต้องบอกฉัน พระเอกก็คิดว่าอยู่ข้างนายก็คือแปลว่าสาวก จับไหล่เธอ แม่สาวกหมายเลขสี่อย่าน้อยใจเลยนะ คือข้าเรียงลำดับตามที่เจอ เราก็ขอโทษที่ไม่ได้บอก นางเอกเก๊กท่าก็คือไม่ได้โกรธขนาดนั้นหรอก แต่ก็มีเรื่องเข้ามาอีก เมื่อจองซอโทรมาบอกนางเอกว่าแคสซี่หายตัวไป พระเอกกลับหอมาก็อยากจะไปตามหาแคซี่แล้วถามคนอื่นว่าไม่ไปตามหากันหรอแทอินเหม็นเลยทำอย่างกับแคซี่มันเคยหนีไปครั้งแรกเมื่อก่อนนายก็ไม่เห็นจะสนใจนี่แล้วได้ข่าวว่าจะไปแสดงกับแมงอูชินหรอดีใจด้วยนะกลับมาเอาดีด้านละครอีกแล้วสิฉันละเหม็นขี้หน้านายชะมัดพระเอกก็งงว่าทำไมเป็นงี้ฮักชอนเลยอธิบายว่าเมื่อก่อนพี่น่ะหมกมุ่นทำเหมือนไม่ได้เล่นละครแล้วจะตายอ่ะก็เลยทะเลาะกับแทอินบ่อยประธานอิมนัดพี่อูชินมากินข้าวเพื่อขอบคุณเรื่องพระเอกแต่ก็พาประธานค่ายของพี่อูชินมาด้วยค่ะแกก็เลยไม่ค่อยพอใจประธานอิมบ่นว่าฉันไม่มีเบอร์คุณนี่แต่พี่อูชินบอกว่าผมมีเบอร์คุณนะแล้วโทรเข้าโชว์ซะเลยค่ะย้อนไปสี่ปีก่อนหน้านี้ประธานอิมเคยใส่ส้นเข็มแบบสูงปรี๊ดพี่อูชินขับรถผ่านมาก็เลยบอกให้ขึ้นมาด้วยกันนั่งไปประธานอิมก็ปิ๊งเขาเลยค่ะสมาชิกวงมาช่วยกันเตรียมการแสดงให้พระเอกในรอบที่สามแล้วก็มีทีมงานรายการมาถ่ายทำพระเอกดูแล้วจะช็อกตายตอนจองซอกับแพ็กชอนเต้นให้ดูทั้งยั่วทั้งบทเอลรอนไม่ไหวไหนจะเปิดเสื้อโชว์อีกช็อกตาค้างไปแล้วค่ะพี่เทพสิ้นหวังเหลือเกินครูสอนเต้นบ่นว่าจะไม่พอใจอะไรอีกนี่ก็คิดท่าเต้นที่ง่ายสุดมาให้แล้วเนี่ยขยับตัวน้อยจะตายจองซอเลยแนะนำว่าเพิ่มท่า B-boy เข้าไปไหมแล้วเขาก็ทำให้ดูแต่ดันพลาดตัวเองก็เลยกำเดาไหลเท้าก็ดันไปปัดกล้องทีมงานรายการตกทีมงานจึงโมโหเลิกกองเลิกถ่ายไปเลยพระเอกมาถามจองซอว่าเป็นยังไงบ้างแล้วจะพยายามรักษาแต่เจ้าตัวบอกว่าเดี๋ยวก็หยุดไหลแหละเพราะว่าตั้งใจมากเกินไปเวลาออกกล้องก็เลยประหม่าจองซอก็แค่อยากจะพยายามทำให้เต็มที่เพราะว่าแม่เขาก็ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแทบไม่ได้ไปเยี่ยมเพราะว่ามัวแต่มาเป็นไอดอลส่วน member คนอื่นเมื่อก่อนทุกคนร่าเริงน่ารักนะพระเอกถึงเพิ่งเข้าใจว่าพอมาเป็นไอดอลตกกระป๋องไม่มีชื่อเสียงความเครียดก็อาจจะทำให้ทุกคนมีนิสัยเปลี่ยนไปจองซอก็แค่อยากให้เราดังพระเอกเข้าใจเจ้าคงเป็นโรคทางใจเหมือนกันสินะและช่วยจับจมูกรักษาให้สมฉายา healer พระเอกโทรหานางเอกข้าเพิ่งเข้าใจว่า member คนอื่นนะป่วยที่ใจไม่ใช่ว่าเป็นเด็กเอาแต่เล่นข้าจะตั้งใจรักษาพวกเขาด้วยการเป็นไอดอลชื่อดังให้ได้เลยนางเอกเลยถามว่าช่วยหาแคซี่หน่อยไม่ได้หรอแต่แหมมหาปุโรหิตไม่ได้ทำได้ทุกอย่างเบอร์นั้นจ้ะจะคำใจมาส่งพระเอกที่ได้รับบทในละครเรื่อง Dear Deity แล้วค่ะแต่เสียง staff ก็เมากันให้แซดว่าทำไมยกบทละครให้ไอดอลกระแสดับหมดแล้วเนี่ยระหว่างที่พระเอกรอก็มีผู้หญิงคนนึงลงมาจากรถจ้องมองเขาอุ๊ยพี่เทพกดดันเอ๊ะหรือว่าเขาเป็นสาวกงั้นทำให้เชื่องดีกว่าโดยการส่ง mini heart ส่งจูบรัวๆแต่ชีผู้หญิงคือนิ่งแถมยังเดินมาบอกว่ารู้หรอคะว่าฉันเป็นใครก็หล่อตรงสเปคอยู่หรอกแต่ว่าไปอะจับมือแล้วลาขาดกันตรงนี้ดีกว่าแต่พอจับมือเท่านั้นแหละพระเอกเลยรู้ว่าชีป่วยจึงพยายามรักษาจนสำเร็จลูกน้องส่งนามบัตรให้ คนคนนี้ก็คือประธานมาที่เป็นสาวกของพญามารแล้วก็บ้าผู้ชายนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านนางเอกนั้นก็ยังหาแคสซี่ไม่เจอ ประธานอิมจึงบ่นว่าโดนด่าแค่นี้ต้องหนีด้วย งอแงชะมัดแล้วบอกให้นางเอกพูดกับผู้ปกครองแคสซี่ด้วยว่า ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่กลับมาแคสซี่จะโดนถอดออกจากรายการ Sing Survival มีคนโทรมาหานางเอก ประธานอิมหลงดีใจคิดว่ามีคนเจอแคสซี่แต่เปล่าจ้ะพระเอกโทรมาบอกว่าจาคำจาหายตัวไป ให้ตายเถอะ บริษัทนี้มันอะไรกันก่อน ต้องคำสาปเหรอ นางเอกมารับพระเอกแทนจาคำจาที่หายตัวไป แล้วบ่นกับเขาว่าต้องหาแคสซี่ให้เจอวันนี้ พระเอกเลยเล่าให้เธอฟังว่าไปตามหาแถวพาจูหรือยัง เห็นว่าเขามีความทรงจำดีๆที่นั่น ไอ้พาจูน่ะนางเอกเคยไปมาแล้ว แต่ว่าความทรงจำดีๆหรอ แคสซี่มานั่งกินข้าวอยู่คนเดียว เฟรนช์ฟรายพิซซ่า อาหารต้องห้ามแคลอรี่สูงเต็มไปหมด อาหารแบบเผ็ดเต็มท้อง เพราะว่าที่แห่งนี้ สี่ ปีก่อน แคสซี่เคยมาจากน้ำลูกแพรแล้วก็มีแฟนคลับเคยมารอให้ของขวัญเต็มเลย แต่ทุกวันนี้แคสซี่กินรามายอนแบบเศร้าๆ ไหนแฟนคลับกันนะ ลานางเอกก็ตามมาเจอจริงๆ เธอเล่าว่าตอนเดบิวต์ใหม่ๆ แคสซี่ดังมาก จนเขาทำพลาดในรายการวาไรตี้นั่นแหละ นางเอกดุว่ากินของแบบนี้เดี๋ยวก็ปวดท้องหรอกค่ะ แคสซี่รีบขอโทษ แต่พระเอกบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลย เขาอร่อยก็ดีออก แล้วก็ดีที่ปลอดภัยด้วย ช่วยรักษาท้องให้อีกจ้ะค่าช่วยย่อยก็ได้ด้วยนะ แคสซี่เลยเล่าว่าคลิปที่เคยออกรายการวาไรตี้มันเป็นกระแสขึ้นมาอีกแล้ว ในตอนนั้นผมเสียแฟนคลับไปหมดเลย ถ้ามีเรื่องแบบนั้นขึ้นมาอีก ผมจะฆ่าตัวตายแล้วนะ แล้วก็ร้องไห้ขึ้นมา นางเอกกับพระเอกก็เลยช่วยกันปลอบ ขอแค่อย่าเสียใจ แล้วเดินหน้าต่อไปก็พอ แคสซี่ยืมเสื้อพระเอกมาเช็ดน้ำตา ขอบคุณนะที่มาตามหาผม ในตอนนี้นางเอกมองพระเอกแบบปลื้มๆแล้วค่ะ วันรุ่งขึ้นเปิดตัวแบบ Energy บวก เริ่มถ่ายรายการ Sing Survival รอบที่ สาม แล้ว ตอนทีมงานสัมภาษณ์เคซี่ พระเอกก็แอบย่องไปห้องของจองชิน ไปกินขนมจ้า พอเจ้าตัวเข้ามา พระเอกก็ซักไซ้เรื่องพญามาร แต่จองชินกลับด่าว่าพระเอกเพ้อเจ้ออ่านนิยายแฟนตาซีเยอะไปหรอหึพระเอกก็เลยรู้ว่าพญามารสั่งจองชินได้อย่างใจ ก็เลยท้าทายจองชินเลยว่าถ้าเจ้าชนะรอบสามข้าจะยอมเป็นทาสเจ้าหนึ่งวัน แต่ถ้าแพ้จะต้องบอกความจริงเรื่องพญามารทั้งหมดมา โถพอหนุ่มทะเยอทะยานอย่างจองชินมีหรือข้าจะยอม ฉันต้องชนะแน่ๆ ตกลงเลย แต่สัญญาปากเปล่าไม่ได้หรอก จะต้องสาบานกันก่อน ในนามของพระเจ้าด้วยพลังเทพ จองชินก็เออ สาบานก็ได้ มันน่าแหละว่าจะต้องชนะ ในตอนนั้นพญามารได้รับสายถามว่ามาหรือยัง ซึ่งเจ้าตัวกำลังไป ไม่ต้องห่วงหรอกไปทันอยู่แล้ว คิดว่าจองชินก็น่าจะโทรไปหานั่นล่ะค่ะ จบตอนที่ห้า